ขอเชิญอาจารย์ 崔炜炜 ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทปักกิ่งป๋อเต่าให้การบรรยายในการฝึกอบรมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
今天呢，我主要是会通过这四个方面。
สำหรับหัวข้อบรรยายในวันนี้นะคะ จะบรรยายใน 4 หัวข้อหลักด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. คณะทำงานวิดีโอสั้น 2. การออกแบบวิดีโอสั้น 3. การถ่ายทำวิดีโอสั้น และ 4. การตัดต่อหลังการถ่ายทำวิดีโอสั้นค่ะ ซึ่งการทำวิดีโอสั้นนะคะ เราจะถ่ายทำในรูปแบบที่ง่ายกว่าวิดีโอที่มีความยาวค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ความเชี่ยวชาญมากนะคะ แต่ก็สามารถทำออกมาได้ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นใจความสำคัญที่จะบรรยายในวันนี้นะคะ โดยอาจารย์
但是大家知道啊，
崔炜炜ค่ะ
短视频它之所以叫短视频，
ถ้าการถ่ายทำวิดีโอที่มีความยาวสูงค่ะคือต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวค่อนข้างมากแต่ถ้าเป็นวิดีโอสั้น
可能是在开始只有15 这个到5 秒。大家想办法，如果你要是
ก็ สามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะคะ
爆款，那么你要在第几
ถ้าหากเราต้องการให้วิดีโอของเรามีความน่าสนใจ
3 秒要人心。
และ เป็นที่ติดตามนะคะ เราก็ต้องทำให้ 3 วินาทีแรกของวิดีโอของเรา
团队当中
มีความน่าสนใจค่ะ
需要什么样的
และเรามาดูกันว่าในการทำงานตลอดกระบวนการค่ะ
或者是需要去做些
เราต้องมี ใครบ้าง แล้วก็ต้องมีการทำงานในรูปแบบไหนบ้างนะคะ
视频的制作团队当中
ก่อนอื่นค่ะ คณะทำงาน
编导、
ที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอสั้นนะคะก็ต้องมีผู้เรียบเรียงตากล้อง
师、演员，
ผู้ตัดต่อแล้วก็นักแสดงค่ะ
这个呢是团队当中最常见的
ซึ่ง ทั้ง 4
四个职务。
บทบาทนี้นะคะ เป็น
那么
บทบาทหน้าที่สำคัญที่สุดที่เห็นได้บ่อยในการทำงานวิดีโอสั้นค่ะ
四个职务当中，做哪些工作？
เรามาดูกันในส่วนของหน้าที่เฉพาะของแต่ละตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งแรกค่ะ
把这个
ผู้เรียบเรียงหลักนะคะ หน้าที่ของผู้เรียบเรียงนะคะ
视频的一个
มีหน้าที่ในการออกแบบวิดีโอสั้นนะคะ สร้างสรรค์บทสคริปต์แล้วก็
拍摄和剪辑还有
ออกไปถ่ายทำในสถานที่จริงด้วยนะคะตลอดจน
的一个包装，就是咱们在短视频当中最常见的一个什么一个封面，
การตัดต่อการจัดการวิดีโอเนี่ย ต้องมีผู้เรียบเรียงหลัก
这个呢也是需要编导
หรือผู้กำกับนะคะ ที่
来制作的，
เป็นคนดูแลการทำงานตลอด
来设计。
การทำงานของวิดีโอสั้นนะคะ
大家知道在短视频中
ซึ่ง
吸引他们的
เวลาถ่ายวิดีโอค่ะ
封面的制作也是非常重要的。
เรา เวลาปล่อยวิดีโอไปผู้ชมก็ยังไม่สามารถเห็นวิดีโอของเราได้นะคะ
好，一个呢是摄像师，
ผู้เรียบเรียงหลักก็อาจจะต้องออกแบบหน้าปกวิดีโอด้วยนะคะ
摄像师的话，大家可能说了，摄像师只要我拍的好看
ต่อไปค่ะ ตากล้องนะคะ
就可以了。
ตากล้องก็คือเป็นผู้ที่สามารถหามุมถ่ายรูปได้สวยงามนะคะ
在这说的摄像师，他不光是
และ ต้องมีความเข้าใจ
把这个成他那边拍摄
ในสคริปต์ ที่จะถ่ายด้วยนะคะแล้วก็มุมกล้อง
简单啊，因为咱们在拍短视频的时候，
ต้องมีความเชี่ยวชาญในการถ่ายทำด้วยค่ะ
内容后面呢我们
เพราะว่าคลิปวิดีโอสั้นส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญ
有一个镜头
ในด้าน มุมกล้องนะคะ
需要咱们。
ซึ่งในการถ่ายทำค่ะ ก็ต้องมีการออกแบบสคริปต์มุมกล้องด้วยนะคะ ถึงจะเริ่มถ่ายทำ จะทำให้วิดีโอของเรามีความ สอดคล้องเป็นเรื่องเป็นราวเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ คนตัดต่อผู้ตัดต่อนะคะ ก็เป็นผู้ที่มีหน้าที่ที่สำคัญในการทำวิดีโอค่ะ ซึ่งหลังจากที่ถ่ายทำวิดีโอเสร็จแล้วค่ะ ผู้ตัดต่อต้องทำการจัดไฟล์ที่มีนะคะ แล้วก็นำส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปเหลือไว้แต่ส่วนที่สำคัญ อาจจะต้องมีความรู้ในการประกอบดนตรีนะคะ เสียงพากย์แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆเข้าไป เพื่อให้วิดีโอของเรามีความน่าสนใจมากขึ้น ถ้าหากวิดีโอที่มีความยาวมากๆอะค่ะ เราสามารถใส่องค์ประกอบหลายๆอย่างเข้าไปได้ แต่ถ้าวิดีโอที่มี ความยาวเนี่ยสั้นๆเนี่ยเราต้องเลือกแต่เฉพาะสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่น่าสนใจนะคะ เพื่อให้ผู้ชมสามารถรับรู้แล้วก็เกิดความสนใจได้ในระยะเวลาอันสั้นค่ะ ก็มีความจำเป็นมากๆค่ะ ในส่วนงานของผู้ตัดต่อ ต่อไปค่ะ นักแสดงค่ะ ในการแสดงคลิปวิดีโอสั้นนะคะ จริงๆแล้วไม่จำเป็นว่าต้องเป็นนักแสดงมืออาชีพนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่ขึ้นกล้องเลย ฉันไม่สวยเลยแบบนี้ค่ะ เท่าที่เราดูคลิปใน TikTok นะคะ ในโตอินเราก็จะเห็นได้ว่าผู้แสดงส่วนใหญ่ก็เป็นบุคคลทั่วไปค่ะ แต่ว่ามีความสามารถในการแสดงนะคะ สามารถถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นมืออาชีพก็ได้นะคะ ดังนั้นการถ่ายทำวิดีโอสั้นค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องใช้นักแสดงที่เป็นมืออาชีพนะคะ แต่ว่าเราต้อง วางบทบาทให้เหมาะสมนะคะ
咱们在给内容定位的时候，首先
โดยที่เนื้อหาและโครงเรื่องนะคะ
进行
ต้องมี
定位，我适合拍什么样的，
จุดโฟกัสให้ชัดเจนค่ะว่าเราจะถ่ายวิดีโออะไร
对不对？这种
จะแสดงจะถ่ายทอดออกมาอย่างไรนะคะ
要是扮美女不行，那我可能是
ในการถ่ายทำวิดีโอที่มีความยาวมากๆค่ะ อาจจะมีการ
你看我的这个
ต้องการ
吃，
นางแบบนายแบบที่มีรูปร่างสวยงามนะคะ แต่ว่าวิดีโอสั้นอันนี้ไม่จำเป็นเลย
你要给
แต่เพียงว่า
定位，拍哪一
ตัวเองนะคะ หมายถึงนักแสดงสามารถถ่ายทอดเรื่องราวออกมาให้ชัดเจนได้ก็เพียงพอแล้วค่ะ
这一点。短视频的
ต่อไปค่ะ
策划，
การออกแบบวิดีโอสั้นค่ะ
策划就是说什么呢？
ในการเรียนการสอนเกี่ยวกับการออกแบบวิดีโอสั้นนะคะ ก็จะพบปัญหาตรงที่ว่า ทุกคนต่างมีความคิดมีไอเดีย
脑子里我很清晰的，
ก็ มีไอเดียอยู่ในหัวแล้ว เพราะฉะนั้นก็ถ่ายตามไอเดียของเรา
会发现
ไปเลย แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ออกแบบ
没有把
ไม่ได้เขียนออกมาให้ชัดเจนนะคะ
没有一个清晰的思路，
ก็จะเกิดปัญหาได้ เพราะว่า
发现你的想法是2分钟一遍，3分钟一遍，
ในความคิดของเราค่ะ
实时
อาจจะเป็นเรื่อง
明白了吗？
1-2 นาทีเท่านั้น แต่เวลาถ่ายออกมาจริงๆเนี่ย มันต้องการเนื้อหาที่มากกว่านั้น เพราะสุดท้ายเราก็ต้องเอามาตัดต่ออีกที
混在一起商量
เพราะฉะนั้นการคิดอยู่ในหัวอย่างเดียวไม่เพียงพอค่ะ ก็ต้องออกแบบออกมา เป็นตัวอักษรด้วยนะคะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการออกแบบวิดีโอสั้นค่ะ โดยการออกแบบนะคะ ก่อนอื่นเราต้องวิเคราะห์กลุ่มผู้ชมเป้าหมายค่ะว่าผู้ชมเป้าหมายนั้นเป็นใครนะคะ ความต้องการของเขาคืออะไร ขั้นตอนที่ 2 ก็คือต้องเขียนสคริปต์วิดีโอสั้นค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ก็ต้องจัดข้อมูลนะคะ จัดองค์ประกอบว่าเราต้องใช้ข้อมูลอะไรตามโครงเรื่องของเรา ซึ่งจะเป็นการอำนวยความสะดวกแก่คนที่ตัดต่อนะคะ ต่อไปค่ะเป็นการถ่ายทำตามบทสคริปต์นะคะ ก็เมื่อเราวางสคริปต์ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ที่ถ่ายทำผู้ที่ทำงานต่อจากนั้นก็สามารถทำงานต่อได้อย่างราบรื่นนะคะ ทำให้เกิดความสะดวกสบายในการถ่ายวิดีโอมากขึ้นค่ะ
这样会给你
浪费大量的时间。
เพราะเมื่อการออกแบบวิดีโอของเรามีความชัดเจนนะคะ ก็จะเป็นการประหยัดเวลาค่ะ ถ้าเราไม่ได้ออกแบบบางทีเราถ่ายไปอาจจะต้องถ่ายซ่อมถ่ายใหม่นะคะ ซึ่งถ้าเราออกแบบดีก็จะประหยัดเวลามากค่ะ
同学
来说是最常见的，有可能是第一节课就是。
ต่อไปค่ะวิธีการวิเคราะห์กลุ่มผู้ชมเป้าหมายนะคะ เราต้องดูก่อนว่าผู้ชมนั้นเนี่ย มีโปรไฟล์อย่างไรบ้าง ซึ่งโปรไฟล์เนี่ยเราต้องใช้ข้อมูลจากสถิติต่างๆ มาเป็นตัวกำหนดนะคะ โดยสถิติก็ได้มาจาก Big Data นะคะ ซึ่ง Big Data นี้ก็จะระบุคุณสมบัติของผู้ใช้งานต่างๆนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นคุณสมบัติคงที่ เช่น อายุ อาชีพ ซึ่งเป็นข้อมูลคงที่นะคะ แต่ข้อมูลที่ไม่คงที่อาจจะเป็นรูปแบบการซื้อของ ความนิยม รสนิยม นะคะ ของผู้ใช้งาน ซึ่งข้อมูลพวกนี้เราสามารถเอามาวิเคราะห์ได้เพื่อสร้างว่าโปรไฟล์ผู้ใช้งานคนดูวิดีโอของเราเป็นกลุ่มไหน เราถึงจะทำวิดีโอที่เขาชื่นชอบออกมาได้อย่างถูกต้องนะคะ
榴莲的品种有，就会去购买榴莲。
ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเราจะทำวิดีโอเกี่ยวกับการขายทุเรียนเนาะ เราก็ต้องมีความเข้าใจนะคะว่ากลุ่มผู้ดูวิดีโอของเรากลุ่มไหนที่ชอบกินทุเรียน เราถึงจะนำเสนอเนื้อหาได้อย่างเหมาะสม การนำเสนอเนื้อหาอาจจะเป็นการนำเสนอบอกว่า ทุเรียนมีประเภทอะไรบ้าง รสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ มีสายพันธุ์ไหนบ้าง ซึ่งทางนี้เราก็ต้องดูกลุ่มเป้าหมายของเราด้วยว่าเขาชอบทุเรียนแบบไหนนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูหลักการ
我不知道大家对这个
S5W1H นะคะ
学过视频策划，
ซึ่งการวางแผนวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็เป็นรูปแบบที่คล้ายคลึงกับการวางแผนกิจกรรมนะคะ ก็คือมี W5 นะคะ แล้วก็ H1 นะคะ W ก็คือ who when
一个观看什么样的视频，
where what
什么样的内容，
why นะคะ ว่าผู้ใช้งานเป็นใคร
为什么会去
ดูวิดีโอเมื่อไหร่ดูที่ไหน
和分享
ดูวิดีโออะไร แล้วก็ทำไมถึงดูนะคะ แล้วก็ H ก็คือ
是咱们
ดูอย่างไรนะคะ ซึ่งข้อมูลพวกนี้ต้องเป็นข้อมูลที่
时间，
ได้รับมาจาก Big Data นะคะ ซึ่งประกอบด้วยข้อมูลคงที่
时间呢，它是在
แล้วก็ ข้อมูลไม่คงที่นะคะ
到7点最长的，
ซึ่ง
那你
เวลาในการดูวิดีโอค่ะ ก็มี
点到7点，
ความสำคัญในการที่จะทำให้วิดีโอของเรามีความน่าสนใจ
用户
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผู้ใช้งาน
去策划
ชอบดูวิดีโอในช่วง 6 โมงเย็นนะคะ
时间
เราก็จะ
以及怎样抓住他们的，
สามารถกำหนดเวลาในการปล่อยวิดีโอของเรา
让他们给你
ตามช่วงเวลาที่ผู้ดูวิดีโอสนใจได้
评论。
ทำให้มีคนเข้ามาชมได้มากขึ้นนะคะ
紧接着呢是什么呢？
ในการออกแบบวิดีโอนะคะ เรามีขั้นตอนในการ
要写什么
เตรียมตัวล่วงหน้าดังต่อไปนี้นะคะ
结构
ก็คือ
设定，
1 เราต้องเตรียมตัวล่วงหน้าให้ดีนะคะ
因为咱们在做短视频
กำหนดโครงร่างให้ชัดเจน
抓住人性
กำหนดตัวละครและกำหนดฉากให้ชัดเจนนะคะ
啊反转，所以呢，你就要做好
เนื่องจากการถ่ายวิดีโอค่ะ ก็จะมีการสลับฉากนะคะ
根据你自己的
เพราะฉะนั้น
来分
เราต้องเขียนให้ชัดเจนว่า
分钟的
ในวินาทีที่เท่าไหร่
看到第15
จะเป็นฉากอะไรและตัวละครไหนจะออกมานะคะ เพราะว่าในการทำคลิปวิดีโอสั้นอาจจะเป็นคลิปแค่1 ถึง 3 นาทีค่ะ เราต้องเขียนให้ชัดเจนว่าช่วงเวลาไหน
还有呢，写作结
จะมีตัวละครใดออกมา
咱们就不
ในสถานที่ไหนทำให้ในการตัดต่อเปลี่ยนฉาก
说呢，内容
จะสามารถเป็นไปได้ด้วยความราบรื่นค่ะ
还有呢，就是人物，
比如说咱们是学生，那么场景的话，我可能是教室、食堂和。
ยกตัวอย่างการกำหนดนะคะ สมมติว่าเรากำหนดตัวละครเป็นนักเรียน
这三点应该
สถานที่ก็ให้เป็นโรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีตัวละครในการนำเสนอผลงานของเราที่ชัดเจนนะคะ
紧接着看一下短视频脚本的三大
ต่อไปค่ะ บทสคริปต์วิดีโอนะคะ การเขียนสคริปต์วิดีโอ
首先提纲、
มี 3 ด้านด้วยกันนะคะ
以及分镜头脚本。
ก่อน อันแรกนะคะ ก็คือจะเป็น
咱们短视频
โครงร่างในการถ่ายโดยรวมค่ะ
三种类型的，
แล้วก็สคริปต์บทพูด
首先来看一下拍摄
แล้วก็สคริปต์มุมกล้องค่ะ เรามาดู โครงร่างการถ่ายทำโดยรวมนะคะ
拍摄主要是
ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดสำคัญในการถ่ายทำวิดีโอค่ะ
好像
เพราะว่าจะเป็นการบอกว่า
我不能把我
ใน1วิดีโอของเราเนี่ยหลักๆแล้วเราจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างเพราะว่าเราไม่สามารถเอาองค์ประกอบทุกอย่าง
也很乱，
ไม่สามารถเอาคำพูดของตัวละคร
那我就简单
มายัด ในโครงได้ทั้งหมดนะคะ เพราะมันจะเยอะ
出来，这就是提纲。
แล้วก็ ทำให้เข้าใจได้ยาก การทำโครงเนี่ยจะเป็นโครงคร่าวๆเพื่อบอกว่าแต่ละส่วนจะมีอะไรบ้างนะคะส่วนที่1
拍摄的时候，你不能记录就写
ส่วนที่2 ส่วนที่3 นะคะ
一个简单
จะไม่ได้เขียน
提醒你自己，接下来
ให้ละเอียดมาก
可以了。
จะเป็นการบอกคร่าวๆว่าเราจะทำอะไรใน1วิดีโอค่ะ
还有呢，就是分镜头
ต่อไปค่ะเป็นสคริปต์มุมกล้องค่ะ สคริปต์มุมกล้องอันนี้จะค่อนข้างใช้เวลาในการออกแบบนะคะ แล้วก็จะค่อนข้างใช้ ความพยายามมากๆ เพราะว่าการถ่ายมุมกล้องเนี่ยเวลาเราออกแบบเราต้องเขียนให้ชัดเจนเลยว่าในวินาทีแรกเราจะถ่ายมุมกล้องไหน วินาทีที่2ถึง3เราจะถ่ายมุมกล้องไหน จะสับเปลี่ยนมุมกล้องยังไง ซึ่งการออกแบบในส่วนนี้จะใช้เวลาค่อนข้างมากค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างการแบ่งสคริปต์มุมกล้องนะคะ
一个男孩子和一个
ยกตัวอย่างนะคะ
对吧？
มีตัวละครผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกัน
的一个景是什么？
ช่องที่1นะคะ
写
มุมกล้องที่1ก็คือจะเป็นมุมกล้องจากตรงกลาง
就是
มีตัวละครนะคะ
这个镜头
นั่ง
他们内心
อยู่ตรงโต๊ะ
啊内心的想法
2 คน ไม่ได้พูดอะไร แล้วก็ก้มหน้าดื่มชานะคะความยาว 2 วินาที
就好像大家看电视剧是
ตัวละคร
悲伤
มีเสี่ยวถาง เสี่ยวจิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นการออกแบบคลิป
他并不了当的说出来，但是给你一个镜头，你一眼就能看出来
สคริปต์ มุมกล้องนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่ามุมกล้องที่1
就是一个
เป็นฉากแบบไหน มีตัวละครอะไรบ้าง กี่วินาทีนะคะ หากมีบทพูดก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้
好，再看一下文学脚本
ต่อไปอันนี้เป็นสคริปต์เรื่องราวของวิดีโอสั้นนะคะ
不用像就是
อันนี้จะไม่ได้เขียนละเอียดเท่ากับ
不用的那么麻烦，
สคริปต์มุมกล้องเมื่อสักครู่นะคะ
主要是
หลักๆก็คือ
的有什么任务要说的台词
จะเป็นการ อธิบายว่า
写出来的，
ตัวละครมีหน้าที่ในการแสดง
明白了吧？
อะไรบ้างและมีบทพูดอะไรบ้าง
这个是人物进行
ซึ่งสคริปต์เรื่องราวนี้จะเป็นการเน้นไปในส่วนของผู้แสดงนะคะ
这个呢，就是我去这个一个文学脚
อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือ
本，接
มุมกล้องที่1
子
เป็นมุม
吃香蕉，
ถ่ายมุมกว้างนะคะ
就抱起
มีตัวละครใดบ้าง อายุเท่าไหร่เข้ามา
来，大家在写
และพูดอะไรบ้างนะคะ
参考一下，
คอลัมน์ที่1ก็คือฉากอะไร
根据你们自己，如果你们团队
ลักษณะสถานที่
要外的做
มีอะไรบ้างและบทพูดของตัวละครค่ะ
写的是第一次合作，
มีใครพูดอะไรบ้าง
详细一点啊。然后再看
ต่อไปค่ะ
啊，因为这个
เรามาดูกันนะคะ ในการออกแบบคลิปวิดีโอนะคะ
脚本啊，因为后面还会
อันนี้จะเป็นตัวอย่างค่ะ
这是一个什么来到了，
เป็นนักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็เห็นทุเรียนนะคะหน้าปกที่เราเห็นเราก็
对吧？只看这个封面，你们可以一眼看出来，泰国一个
รู้เลยว่าเ
然后卖榴莲的一个摊位，
ป็นแผงขายทุเรียนนะคะ ในประเทศไทย
在是非常非常
ซึ่งวิดีโอนี้อาจน่าจะเป็นวิดีโอที่
旅游啊。但是我去泰国
นักท่องเที่ยวจีนค่ะ ไปเที่ยวประเทศไทย
主要的
แล้วก็
因为
ในช่วงที่ไม่มีโควิด ก็มีการถ่าย vlog นะคะ แล้วก็
所以呢，像这种的话，
ตัวเองเป็นคนที่ชอบกินทุเรียนมาก ดังนั้นก็ไปถ่าย vlog มานะคะ
啊，然后呢，首先你要看到你的
ซึ่ง
受众群，
ในการถ่ายทำเนี่ยก่อนอื่นเราต้องมีความเข้าใจก่อนว่ากลุ่มผู้ชมเป้าหมายของเราอ่ะเป็นใคร
对吧？地点大家可以看，这就是一个摊，
แล้วก็ ในวิดีโอก็ต้องปรากฏด้วยว่า
而且大家看到这个风扇没？
จุดขายทุเรียน
就是看的特别热，对不对啊？
เรามีอะไรเป็นจุดขายได้บ้าง
就是为一个真实的
ต้องมีสถานที่ในการถ่ายทำ
50块钱买
มีตัวบุคคลนักแสดงนะคะ แล้วก็มีสถานการณ์จำลองด้วย
吃一个便宜些，
ยกตัวอย่างอาจจะจำลองสถานการณ์ว่าถ้าอยากจะกินทุเรียนเนี่ยค่ะ ต้อง
是
จ่ายเงินเท่าไหร่แบบนี้
看的就是一个很拍的啊。
ซึ่งสถานที่
挑一
ฉากสถานการณ์ค่ะทำให้ผู้ชม
气氛啊，
สามารถเข้าถึงวิดีโอได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็
一会儿给大家观看一下。
หลังจากนั้นต้อง พูดถึงจุดขายของมันด้วยนะคะ ว่าทุเรียนเป็นยังไงบ้าง
还有呢，就是脚本构成的要素。第一个呢，
ต่อไปค่ะ องค์ประกอบที่สำคัญของบทสคริปต์นะคะ
框架，你一定要
ก็ต้องมีกรอบมีโครงร่างของสคริปต์ค่ะ
表达出你想拍什么样的内容啊，人物设置、
มีการกำหนดหัวข้อค่ะ
景、线、
มีการกำหนดตัวละครกำหนดสถานที่
导演脚本、镜头等等这些
มีเส้นเรื่องของเรื่องนะคะ
这些
ว่าเราจะแสดงแบบไหนแล้วก็มีการกำหนดว่า
咱们在写就按照这个框架，
อารมณ์ความรู้สึกของแต่ละ
按照这个要素一步一步的往下捋，
ส่วนของวิดีโอ
那脚本是绝对没有问题的。
มีการ ปรับเปลี่ยนยังไงบ้างนะคะมีการใช้ดนตรีประกอบ
另外呢，前期的话呢，要把你的素材
มีการใช้มุมกล้องด้วยนะคะ
比如说我要拍摄音乐，
ดังนั้น ในการ
我的镜头
ทำวิดีโอค่ะ เราต้องวางแผนให้ดี
要剪出来
แล้วก็เตรียมองค์ประกอบที่สำคัญ
要把这个清楚，然后按照这个
เช่น เสียง
一步一步来写。
ดนตรีประกอบนะคะ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่การดำเนินการจะได้เป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ
也啊，泰国
ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับ
其实这个是旅游爱好者经常关注的，
การแนะนำการท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะ
尤其是现在因为疫情，大家可能
ก็คือส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจีนจะชอบ
中国的一个旅游，
ถ่ายวีล็อกค่ะ เพื่อบอกว่าฉันไปเที่ยวประเทศไทยแล้วฉันไปทำอะไรบ้าง
你去到泰国，在中国的某相当于是泰国
หากต้องการทำสิ่งนี้ต้องไปเที่ยวที่ไหนต้องทำอย่างไรค่ะ
当然了，拍这类视频啊，拍这类视频的话，
ซึ่งถ้าหากต้องการถ่ายวิดีโอวีล็อกเกี่ยวกับการท่องเที่ยวค่ะ
剪辑是有很大的要求的。
ก็ต้อง รู้จุดความรู้สึก
剪辑有很大的要求，
ขององค์ประกอบทั้งหมดให้ได้ว่า
大家有刷到过这样
วิดีโอเนี้ย
网上是这样的，但是到了现实生活中是那样
มันจะมีความรู้สึกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบไหน
有没有刷到过这样的视频？
และต้องมีความรู้ในการตัดต่อด้วยถึงจะทำให้
所以呢，这个旅游的拍摄是对剪辑的要求是
ความรู้สึกของวิดีโอสามารถถ่ายทอดไปถึงผู้ชมได้ค่ะ
啊，第一点呢，
ต่อไปนะคะ ข้อควรระวังค่ะในการเขียนวิดีโอสั้นนะคะ
情节、人物
ในการเขียนเค้าโครงวิดีโอสั้นเราต้องมีองค์ประกอบต่างๆ
要素。
ได้แก่หัวข้อหลัก
二是呢，大概要清晰的呈现
ฉากนะคะตัวละคร แล้วก็ประเภทว่าเราจะเลือกทำวิดีโอในรูปแบบไหน
短比如说
ต่อไป
这个短
ต้องปรากฏข้อมูลที่เราต้องการสื่อสารแก่ผู้รับชมอย่างชัดเจนค่ะ
没人没有主次分明，
ว่าเราจะสื่อสารอะไรกับผู้ชม
就不知道次，还有
ซึ่งถ้าหากเราดูวิดีโอแล้วแต่เราไม่รู้เลยว่าหัวข้อคืออะไร
也是
ไม่มีฉาก ไม่มีตัวละครไม่รู้เลยว่า
道具、人物型、背景、风格、音乐
สารที่เขาต้องการสื่อออกมาเนี่ยคืออะไรนะคะ
这个是情节。
นั่นแสดงว่าวิดีโอนั้นไม่ประสบความสำเร็จในการประชาสัมพันธ์ค่ะ
来，我们看一下短视频的拍摄。
ต่อไปค่ะ การถ่ายทำวิดีโอสั้นนะคะ
第一个呢是
เราก่อนอื่นนะคะ เราต้องรู้จักภาษามุมกล้องค่ะ
镜头，使用空镜头、分镜头、
รู้จักการใช้มุมกล้องในการกำหนดฉาก
移动拍摄，还有使用
รู้จักการใช้มุมกล้องเปล่า รู้จักการ
这6点。
แบ่งฉากมุมกล้องนะคะ มุมกล้องเคลื่อนที่ แล้วก็การใช้แสงค่ะ
这是一个景别
อันนี้ก็จะเป็น
摄像机的
คำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับมุมกล้องการถ่ายทำนะคะ
运动，还有一个短视频的一个处理方式。视频的时候要有一个。
定位器，对不对？
ซึ่งในการถ่ายทำวิดีโอค่ะ
为了
เราก็
现在
สามารถใช้อุปกรณ์
听到很多广告，就是
กันสั่นนะคะหรืออุปกรณ์ที่
手机我们的
ช่วยในการโฟกัส
是防抖的
วิดีโอได้นะคะ ก็จะช่วยเหลือในการ
啊，我不知道大家有没有遇到过这样的
ถ่ายทำให้ได้มุมกล้องที่ดี
是防抖的，
ได้นะคะแล้วก็ยกตัวอย่าง
对吧？它越清晰，
อุปกรณ์มือถือของเราในปัจจุบันนี้ค่ะ
智能红道显示是
ก็มีฟังก์ชันป้องกันการสั่นนะคะ
全景镜头，这就是用的。
ทำให้วิดีโอมีความไหลลื่นมากขึ้นนะคะ
其实现在大家
ซึ่ง
功能无非就是
ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์จาก
对不对？
อุปกรณ์ของเรานะคะที่
所以的话，如果大家听到说
มีฟังก์ชันต่างๆนะคะ
防抖
ทำให้มุมกล้องดูดีได้มากขึ้น
啊等等这些比较
ซึ่งประเภทของมุมกล้องนะคะการเคลื่อนที่ของกล้อง
就是大家生活中所遇到
ในปัจจุบันค่ะเราแทบไม่ต้อง
的拍摄是不是出现这种问题？
ทำอะไรมาก เราสามารถใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์ที่
啊，是不是？
มันมีการพัฒนามาแล้วนะคะทำให้วิดีโอของเราดูดีได้มากขึ้น
方法，
แล้วก็
是大家在日常
ในการตัดต่อค่ะ ก็จะมีรูปแบบการตัดต่อ
学到了
การเลื่อน
实际
หน้าจอวิดีโอที่แตกต่างกันไปนะคะ
问题了，就是灯光。
ต่อไปค่ะ การใช้แสงในการถ่ายทำวิดีโอสั้นค่ะ
如果在学这
ถ้าหากเราถ่ายทำในห้องค่ะ ในพื้นที่ปิด
个淘宝
ก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้แสงไฟในการประกอบนะคะ
自媒体见到灯吧，或者是大家在直播的时候，
ยกตัวอย่างเช่น ในการที่ไลฟ์สดค่ะ
有没有看过
ก็จะมีการใช้ไฟวงกลมใช่ไหมคะ
那个光圈儿？
เพื่อที่
有没有看到过
จะ ทำให้แสง
那个光圈儿啊？那就是补光。
ส่องไปถึง
所以呢，
ผลิตภัณฑ์สินค้าและนักแสดงของเราได้ชัดเจนมากขึ้น
在直播的时候，把光圈关了，看你长什么样，
แล้วก็อาจจะมีการใช้ reflect ค่ะแผ่น reflect
是不是？所以呢，灯光对人来说也是比较重要
แสงเพื่อทำให้แสงสว่างมากขึ้น
啊，明白了吧？我第一次直播
ซึ่งอาจารย์ก็เคยใช้แสงนี้นะคะในการ
没有设备的，然后呢，就是
ไลฟ์สด
也是有点
ตอนที่ไม่ได้ไลฟ์สดของเราก็จะไม่มีแสงตกกระทบนะคะ
感觉怎么来了来了，
ทำให้ดูไม่สวยงาม แต่พอเราใช้แสงได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ก็ทำให้วิดีโอทั้งวิดีโอ
所以呢，大家在拍视频的时候一定要找到光线，
มีความน่าสนใจน่าดูมากขึ้น เพราะฉะนั้นในการถ่ายทำวิดีโอเนี่ยก็ต้องคำนึงถึง
哎呀，这儿不能光，
แสงด้วยนะคะว่า
太亮了
ระดับแสง ตำแหน่งแสง คุณภาพแสง รูปร่างแสง อัตราแสงและสีของแสงที่ถ่ายออกมาเนี่ย
一个大家在室内
มีความเหมาะสมกับ รูปแบบวิดีโอที่เราเลือก
这个呢，可以去
ถ่ายทำหรือเปล่านะคะ
详细看一下你们在拍摄的时候灯。
ต่อไปเรามาดูวิดีโอทุเรียนนะคะ
现在是泰国榴莲上市的季节，路边有好多哇，馋死我了！快跟我一起去买一个。
สวัสดีค่ะ
เอาไปไหนครับ
อันนี้ทุเรียนอะไร
นี่ภูเขาไฟครับ
นี่อะไร
อันนี้หมอนทองครับ
这个是金枕头อันไหนอร่อยนะ
ก็เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะ
รสชาติอันนี้แบบ ไข่มันจะหอมหน่อยไข่มันจะเยอะกว่าหมอนทองอ่ะ
买一整个吧。
小哥拿起竹竿敲敲打打，听声辨熟，给我选了一个。先在榴莲上开了个三角小口子，让我拿手指摁一下，看成熟度满不满意。手感刚刚好，这一个小小的1.5公斤，我们来看看运气如何，能开出几房肉。哇哦，果肉好大！
好幸运，小小一颗开出了四房胖乎乎的肉肉，太诱人了！一共240泰铢。
赶紧来吃，好少肉，肉特别特别的多，很饱满，软软糯糯的，超好吃。特别的少，剩下全是肉肉，好甜啊！放在冰箱里冰了一会儿，有一种冰淇淋绵绵的感觉，太饿了，这空调狂吃。你他妈锁了！你让我进去！我进来。我不让我进门吃，我还得在院里吃完再进去。吃完了，吃完了。我跟你说，老娘不跟你过了，老娘可爱吃榴莲了。
好啊，好啊，这是呢拍了一个榴莲的视频，对吧？
สำหรับวิดีโอสักครู่นะคะ ก็จะเป็นวิดีโอที่ถ่ายที่แผงทุเรียนนะคะ จะเป็นการสนทนากับเจ้าของร้านนะคะ เพื่ออธิบายลักษณะเด่นและข้อดีของทุเรียนค่ะ ใช้มุมกล้องค่อยๆถ่ายจากระยะไกลนะคะ เข้ามาใกล้ๆ เพื่อให้เห็นรูปร่าง เห็นลักษณะรูปแบบการขายทุเรียนทั้งหมดนะคะ ซึ่งบทสนทนากับเจ้าของร้านนะคะ ไม่เพียงแต่จะอธิบายพันธุ์ของทุเรียนว่าทุเรียนเป็นพันธุ์อะไร แต่ยังบอกด้วยว่า ทุเรียนมีลักษณะเด่นแบบไหน แล้วก็ใช้มุมกล้องนะคะ ดันเข้าไปให้ใกล้กับทุเรียน เพื่อทำให้เห็นรูปภาพมากขึ้น แล้วก็ยังทำให้รู้ว่าทุเรียนหนึ่งลูกเนี้ยมีปริมาณเท่าไหร่ มีความสดใหม่ไหมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีนางแบบค่ะ กินทุเรียนนะคะ ถือเป็นรูปแบบหนึ่งในการเชื้อเชิญให้ผู้ชมรู้สึกว่าอยากจะกินทุเรียนนะคะ แล้วก็การกินโชว์เนี่ยทำให้เรารู้ว่ารสสัมผัสของทุเรียนค่อนข้างดีนะคะ ซึ่งถ้าคนที่ชอบกินทุเรียนเนี่ยก็ต้องเริ่มจินตนาการแล้วว่าอุ๊ยอยากกินทุเรียน ทุเรียนที่ไทยต้องรสชาติดีมากๆแน่นอน ซึ่งแบบคนที่ชอบกินทุเรียนนะคะ บางทีก็กินทุเรียนจนเป็นร้อนในเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการตัดต่อหลังการถ่ายทำวิดีโอค่ะ
这个呢就是剪辑师的任务了，对吧？
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของคนตัดต่อแล้วนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ต้องมีการใช้องค์ประกอบและจัดวางให้เหมาะสมสมเหตุสมผลค่ะ การตัดต่อวิดีโอต้องเน้นให้ถึงเห็นว่าใจความสำคัญของวิดีโอของเราคืออะไร และดนตรีประกอบต้องเหมาะสมกับรูปวิดีโอด้วยนะคะ ต้องสอดคล้องกันไป ต้องมีการตัดต่อเปลี่ยนมุมกล้องที่หลากหลาย แต่ว่าใช้เอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากค่ะ ให้น้อย เพราะว่าถ้าใช้เอฟเฟกต์เยอะเนี่ย ก็อาจจะส่งผลกับความคมชัดการรับชมของวิดีโอนะคะ ซึ่งถ้าเราใช้เอฟเฟกต์ในการเปลี่ยนฉากเยอะเกินไปค่ะ ในวิดีโอสั้น 1 นาที ถ้ามีเอฟเฟกต์ 15 อันแบบเนี้ย จะทำให้ผู้ชมรู้สึกว่ามันดูวุ่นวายนะคะ ดูแบบ น่ารำคาญค่ะ แล้วก็เวลาการมองวิดีโอเนี่ยก็อาจจะทำให้รู้สึกลายตานะคะ ผู้ชมก็อาจจะดูแล้วรู้สึกเหนื่อยนะคะ
的一个转场。
ต่อไปค่ะ เทคนิคที่ใช้นะคะในการเปลี่ยนฉากวิดีโอนะคะ ซึ่งก็อาจจะใช้เทคนิค Fade in Fade out นะคะ เป็นภาพทับซ้อนนะคะ หรือว่าไหลขึ้นไหลลงนะคะ
还有拍镜头，
ซึ่งอันนี้ก็สามารถใช้เทคนิค
应该是那个
จากมุมกล้องได้นะคะ
看过啊，他帅小伙或者是美女，对吧？这就是
หรือจะใช้วิธีการเปลี่ยนมุมกล้องโดยการให้ใช้มือบังกล้องค่ะ เพื่อที่จะตัดไปในฉากต่อไปได้ เหมือนที่เราเคยเห็นนะคะ
第一个是短视频
ต่อไปค่ะ
情感基调
การเลือกดนตรีประกอบในการตัดต่อวิดีโอนะคะ เราต้อง
这个是
คิดให้ออกว่าวิดีโอของเราเนี่ย
使用
มันมีความรู้สึกแบบไหน ถึงจะเลือกดนตรีได้เหมาะสมกับความรู้สึกของวิดีโอของเรานะคะ
计划，
แล้วก็
人家的背景音乐
ถ้าหากวิดีโอของเราค่ะ
就可以成为爆款
ไม่มี เสียงพูดเลยแต่ว่าเราสามารถเลือกดนตรีได้เหมาะสมกับรูปภาพ
啊。有的
ก็อาจจะทำให้วิดีโอของเราได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็จังหวะของดนตรีต้องสอดคล้องกับภาพ
你要是
รวมของวิดีโอด้วยนะคะ ว่าถ้าหากวิดีโอเป็นวิดีโอไว ดนตรีก็ต้องไวตามนะคะ
过
แล้วก็ดนตรีก็ต้องไม่กลบเสียงหลัก
就是你会发现
ของการบรรยายวิดีโอนะคะ
音乐的声音的，而且背景
ซึ่งเสียงผู้บรรยายเนี่ยต้องดังกว่าเสียงดนตรี แต่ถ้าเสียงดนตรีเนี่ยไปกลบเสียงผู้บรรยายอาจจะทำให้เราไม่สามารถฟังเนื้อความที่สำคัญที่ต้องการบอกในวิดีโอได้นะคะ
再看一下这个视频。
ต่อไปค่ะ เรามาดูวิดีโอต่อไปค่ะ จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการเที่ยวประเทศไทยนะคะ
头，随手一拍就是80年代复古大片。第二，泰国出租车不爱打表，建议大家下载泰国版滴滴 Grab，中文界面，沟通方便，不怕被宰，也可以体验一把酷炫的嘟嘟车，但记得抓拐哦。第三，泰式按摩必须要试试，想让师傅轻一些可以说包包，想要大力一些就说那那，服务后记得给小费，不用多，50到100泰铢就好。第四，泰国住宿很便宜，除去1到4月旅游旺季，200多就能住上自带泳池的酒店。尽管环境很不错，但还是建议大家不要使用酒店的热水壶，因为游客众多，你永远不知道这里面煮过什么。我一般会自带一个便携烧水杯，它有3档温控，能满足不同水温需求，烧开一次可以保温8小时，往包里一放，去哪儿都有热水喝。最后提醒一点，泰国常年30度以上，所以饭店只提供冰水。特殊时期的女生和肠胃不好的小伙伴，记得烧一壶带出门，别只会喊女生多喝热水，给她递上一杯才是真暖男。还有什么泰国旅游问题，评论区问我吧。
好啊，这个呢，它就是一个泰国的旅游攻略，可能。
ซึ่งวิดีโอเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเป็นวิดีโอที่บอกว่ามาเที่ยวไทยนะคะ มีทริคยังไงบ้างในการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งเท่าที่เราฟังเสียงดนตรีของวิดีโอเมื่อกี้นะคะ ก็คือเป็นเสียงดนตรีที่สนุกสนานนะคะทำให้บรรยากาศของวิดีโอเนี่ยเต็มไปด้วยความสนุกสนาน แล้วก็ เสียงดนตรีประกอบนะคะ ก็คือเสียงเบากว่าเสียงบรรยาย ไม่ดังกลบเสียงหลักนะคะ แต่ก็ยังทำให้บรรยากาศโดยรวมมีความสนุกสนานค่ะ แล้วก็ในวิดีโอค่ะ ก็มีการเพิ่ม Sound Effect ลงไปนะคะ ว้าว โอ้โห แบบนี้ทำให้ความน่าสนใจของวิดีโอเพิ่มมากขึ้นนะคะ
它是根据声音来进行
แล้วก็การเปลี่ยนฉากค่ะ ก็เปลี่ยนไปตามจังหวะของดนตรีค่ะ
比较难拍的啊，说实话，
ซึ่งการถ่ายทำทริคการท่องเที่ยวแบบนี้คือจะถ่ายค่อนข้างยาก เพราะว่าเวลาเราจะสรุปว่าการท่องเที่ยว มีทริคในการเที่ยวอะไรบ้าง 1 2 3 4 ก็ต้องจำเป็นต้องถ่ายหลาย ๆ ฉากหลาย ๆ ซีนนะคะ ต้องเก็บข้อมูลจำนวนมาก ถึงจะสามารถมันนำมาตัดต่อรวมกันได้ค่ะ
加字幕的时候
ต่อไปค่ะ ในการเพิ่มซับไตเติลนะคะ ลงไปในวิดีโอของเราค่ะ
啊，这样的
ก็มีข้อควรระวังด้วยนะคะ
不要太大
ซึ่งสีของซับไตเติลค่ะ ต้องระวังอย่าให้กลืนไปกับพื้นหลังนะคะ ซึ่งเราสามารถเพิ่มขอบตัวอักษรนะคะ แต่อย่าให้หนาเกินไปนะคะ
一般是
ต่อไปค่ะซับไตเติลนะคะ ก็ต้องไม่บังเนื้อหาหลักของวิดีโอค่ะ โดยทั่วไปเราก็จะวางไว้ตรงกลางด้านล่างของวิดีโอค่ะ แล้วก็ในการทำคลิปวิดีโอเนี่ย เวลาเราวางซับไตเติลก็อย่าให้มีตัวอักษรผิดนะคะ อยู่ในคลิปวิดีโอ เพราะว่าจะส่งผลกับการรับชมของผู้ชมด้วย
很多人可能会用一些软件，
เพราะว่าบางทีเนี่ยการทำซับไตเติลนะคะ เรามีซอฟต์แวร์มี AI ที่สามารถ
你要看有没有
ดูดตัวอักษรซับไตเติลออกมาได้ แต่พอเราดูดตัวอักษรออกมาแล้วเนี่ย ให้เราตรวจสอบดูอีกทีว่าตัวอักษรที่คอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ AI ดูดออกมาค่ะ มีความถูกต้องไหม
但是
แล้วก็ซับนะคะ ต้องมีความไหลลื่น ซับก็ต้องตรงกับคำพูดของตัวละครด้วยนะคะ เพื่อความไหลลื่นค่ะ
做短视频的时候加字幕的时候
อันนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญที่ควรระวังนะคะ ในการเพิ่มซับไตเติลในการทำวิดีโอสั้นสำหรับการอบรมในหัวข้อนี้นะคะ ในวันนี้ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังค่ะ
老师。